สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วส่าหรีนะคะ สวยๆเลยนะ นี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะจะมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ ลบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะ ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะ จับริบบิ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สามนะ พาดข้ามสามเส้นนะคะ นะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นไป เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี่นะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนี่นะคะ ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ เห็นนะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังนะคะ พับกลับไปด้านนี้ค่ะ สอดหน้าเส้นตัวเองค่ะ ลอดสองเส้นไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปนะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบ เซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้นนะคะ สอดลอดไปนะ ลอดสามเส้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ ลอดไปให้สุดเลย นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ เปิดเส้นริบบิ้นมานะ นะคะ จับนะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ จับโค้งมาแบบนี้นะนี่เส้นของเรานะ เราจะมาสอดรูถัดมานี่ นี่นะคะ อ้อมมาแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงมา นี่นะคะ ให้ได้แบบนี้นะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ เส้นถัดมาเราก็จับโค้งมานะคะ โค้งมาแบบนี้นะ เราก็จะสอดไปในหน้าเส้นของตัวเองแบบนี้ สอดไปในรูถัดมานี่ค่ะ นะคะ รูด้านในนะ แล้วเราก็ค่อยๆประคองกลีบนะคะ นี่ค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ นะคะ มาดูเส้นถัดมา จับโค้งมาแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วเราก็มาสอดรูนี้นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะ จับโค้งมา นี่ค่ะ สอดหน้ากลีบนะคะ นี่นะ ลงไปด้านล่างแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้กลีบแบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะ นะคะ จับตะแคงขึ้นด้านบนค่ะ พับขึ้นด้านบนนะคะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้นะ มาสอดรูนี้ พับลงมาแบบนี้ค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดรูนี้ นะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดลงในกลีบแรกนะ ทะลุด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้ นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่นะคะ เปิดเส้นริบบิ้นมา จับนะคะ พับลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ให้เหลือ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดกลับไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกแก้วส่าหรีนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ